สบายดีพี่น้องสวัสดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงสุขุสุคน พอกับเขยหล่าบ่าวไข่แล้วกับพ่อน้องเทนพี่น้อง
สวัสดีครับ
นี่ลุงเทนมาปุ๊บชวนมาใส่เบ็ดปั๊บรถ
นั่นแหละ
โอ้ยถ่าให้มาอยู่สวรรค์เนาะลุงเนาะ
นั่นแหละ
แต่ตะไคร่เพิ่นถือกแล้วพุ่น
สบายดีพี่น้อง
นั่น
พอดีงามบ่ใส่โอ้ยตัวพอดีงามปะพี่น้อง ใส่เบ็ดห่วย หาทางขึ้นเด้ มือแรงจังมายามเนาะ
ครับ
มันไผ่อันเดียว
ขึ้นนี่ขึ้นนี่
ขึ้นนี้เนาะ ปะ มันไผ่อันเดียวมันสิเนี่ย
นั่นแหละล้อมนั่นแหละล้อมเจ้าอีกแล้ว
นี่นี่ลุง
อืม
เออคืนนี้แหละ มันก็ถือไปหนึ่งตัวพี่น้องไอ้ของเบาไข่เพิ่น
ใครมาเยี่ยมเขาผมเนี่ย
มาใส่จนคำจนมืดใช้ลองเยิงไปเบิ่งดูตามที่ไผ่หอด เอา
ล้อมกลางนะ
เนี่ยมันลมมังหกๆนะ
นี่ล้อมกลาง
นี่
อะไร
ยังยังสั่นนะตามตามแล้ว
ยังไม่ตามตาม
โดย โอ้ยทางพูนทาง
เดี๋ยวข้าก็ไข่กันนะ
โดย ตัวที่หอมๆนะเนาะจะหอมนะจ๊ะ
ก็ลมมาจากนี่เอง
หาเห็ดเพาะพี่น้องเห็ดปวกก็ออก โอ้ยขมเมนว่าพากันถือไผ่มานะยามเลาะเมื่อเลย
ยามที่ไหนเดือนที่ไม่มีตัว
<laughs> เหยื่อกับบ่มีเนาะ เมื่อได้ขุดเหยื่ออีก เหยื่อก็หมดเอ้า ว่าให้มันถือถาพี่น้องเลย เพราะว่ามันมืดเลยได้มันออกกินอยู่ห้วยมันสิมืดไว้ก็อยู่ตรงหน้าอีก ต้นไม้มันลาย ปะพอกันบัดยามเบ็ดพี่น้อง มายามเลยพี่น้อง อ้าวถือเลยพี่น้องอู้ ตัวใหญ่อยู่เด้อนี่ นี่พี่น้อง ตัวแรกแห่งมันป๊าดจนมุนคำแม่นว่าอยู่ในคันหน้านะมุนไปปุ้ยนี่ พี่น้องเอาก่อนพี่น้อง พี่น้องเลย
ปลาไหมหมว
โอ้
เนาะ
ไปไหม
โอ้ยกบเด้ตัวบักใหญ่เนาะ
ไปไหม
กำลังเริ่มพัน
โอ้ยเสียดายเด้
กำลังเริ่มพันใช่ไหม
เออ กูงูงูอันนี้มันสิเป็นศัตรูกับการเฮาใส่เบ็ดขนาดใด
อืม
มันมากิน ป่ะพี่น้องมา
เสือเด้อเสือเด้อ
อย่าไปใกล้มันนะเสือเด้อ
อืมมาเนี่ยระวังนะ
ตายก็เอา
เอาบ่ว้าย
มันเพิ่งจะพันมันไม่ได้นั่นที่ไหน
โน่
รักเฉย
ไป
อืม
รอไปเรื่อยๆ
ปล่อยไปไป
เอาสองไม้แล้วเว้ย
เข้าซองเลยเนาะอันนี้ของผมอันนี้บ่ถือกระปูค่ายก็เอาพี่น้องเอ้ย
ผู้ชายยังไม่เห็นสักโตเลย
กระปูค่ายยังบ่เห็นเลยมื้อนี้ รอบแรกของปีที่มาเยืองกระปูค่ายพร้อมใส่เบ็ดนำ
มันจะพิจารณา
อืมตะไคร่เอาอีกแล้วลุง
บ่
ผู้
บ่
มาเนาะ
เออ
ตัวใหญ่ขนาดไหน
น่าโอ้ตัวตัวใหญ่เลย
ปูผู้ ตัวใหญ่ตัวน่ะตะไคร่เอ้ยไว้ๆเด้อ ของเฮาได้สะลุง
นั่น
โอ้ตัวนี้ใหญ่อีหลี
อืม
ปอด ชมว่าอยากมาเอาตัวใหญ่ตัวนี้เนาะ อ่ะเอาให้เพิ่นมาเอาก่อนเฮา คันสิขามไปก็ย่านเปียกย่างก่อนลุงผมสิเบิ่งขนมตะไคร้ก่อน ของเฮาทำไมไม่ถูก
อืม
หรือว่าเบ็ดเฮามันใหญ่เพิ่นว่าปุ้ยไปเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย ตัวนี้ใหญ่อีหลี โอ้ยกบใหม่หรือกบเก่าคิดว่า กบใหม่หรือกบเก่า
จังว่า
อืมไป
เจ้านี่แหละ
ไปลุง แล้วสองเคยเป็นอะไรเนาะ
อืม เรามาไม่เคยได้เขาเลยไม่เคยมา
อืมเพิ่นนำเขาเลยได้นี่
ใช่
สามเลย
สามเลย
สามหนึ่ง บางคนพอบ่ห้องบ่สอง ไป รุ่นไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยสักวันต้องถือของเฮา เงียบกิ๊บอีกเลย
มิตรลี
โอ้ยว่าสิคือ บุกเบิกไปเลยพี่น้องเอ้ย ฮุกก็ไป ใส่เบ็ดตามห้วยประแดกพี่น้องมื้อนี้ โอ้ พี่น้องเพิ่นนะหาหลายทางขนาดใด มีแรงมากก็มีประโยชน์นี่
มันมันกินให้ข้าวหลอนมันมัน
มันต้องได้ต้องเช็ดบ่
เฮ็ด
เป็นได้ลุงของเฮา
โอ้มิตรลี
เอาแล้วพี่น้องเอ้ย
ผมว่าแล้วมา
สองคนต่อผู้หนึ่ง ยังบ่สู้ผู้หนึ่งเนาะ
อืม
น้ำขึ้นบ่
อืมเราฝากหน่อยเนาะ
<laughs> เนาะสมพ่อคือเบิ่งเบ็ดคืออยู่กันกลางน้ำพี่ นี่พี่น้องเอ้ยเบ็ดอยู่กับกลางพี่
น้ำมันดันขึ้นมานี่
ดู
โอ้น่ะ ฟังน้ำลึกไง
ถืออีกแล้วพี่น้อง ของลุงเพิ่นถือตัวใหญ่อยู่ลุง
นิดเดียว
โอ้โห
ผมแต่ตา มันให้ผมไปแทง
นั่นไงมองนั่น
แหม
นั่นน่ะ
พอเดิน ไปมันก็รีบ
มันก็จุบเลยบ่
ไปพี่น้อง
รู้ทางเนาะ
ถืออีกแล้วพี่น้องนี่ของเบาไข่
น่ะอยู่ที่ยังตึมตึมตึมเลย
ขนาดเป็นแปลนเนาะ โอ้ย
มันเล่นน้ำมันเล่นน้ำ
แน่นอนเลย
สองเคยนี่ยอมเคยเดียวเลยคะแนนนี่
สู้ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้ว ของลุงมีบ่ทั้ง บ่เลาะน้องเอ้ย ไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย หนทางยังอีกยาวไกล
ยังอยู่ที่เก่า
อย่าพึ่งท้อ
ยังยังตกเลย
น้ำหลายขนาด เขาเจ้าป่านใส่
โอ้ขโมยด้วย
กบเสรีเขายังลุง
ผู้ชาย
เห็นบ่ลุง
ได้ตัวเดียวตัวหนึ่ง มันวิ่งกลับเข้าไม่ทัน
พอบอกเนี่ยผมย่างก่อนเดี๋ยวมันเลย น้ำสะเทือน
อ่ามีสเน็คด้วย
โอ้สเน็กน่าจะเยอะอยู่
โอ้ย
ยังลุง
ลุก
ของลุงบ่ โอ้
ดูอ่ะ
หลูดอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
ดู
โอ้เฮามาซ่าอาลีได้นี่เนาะ
นี่เห็นแต่รอยตีนมันเนี่ย
โดยโอ้
ฝากรอยเท้าไว้ด้วย
อืมเห็นไหมเนี่ย
เดี๋ยวมันมากินใหม่ เฮามาซ่าอาลีได้นี่
มันจะ
อ้าวถือแล้วพี่น้องเฮากับบัดนี้
ฮะ
เริ่มนับแต้ม ถือแล้วพี่น้องแต่ว่าโตบ่ยังใหญ่ปานใด
รูปนะ
ปิดก่อนพี่น้องปลดก่อนเนาะ
ตายไม่ได้ <laughs> ต้องโซมาสิ
เดี๋ยว ตีตื่นมาแล้วพี่น้อง ของเคยหลากับของลุงผมก็ได้ซอง คนละสอง
ว้าโตมันคือไงแท้
<laughs> ตัวบักเอฟบ่ลุง
อืมคือบิ๊กเลย
โดยโอ้ยมันมันมันเก็บหมดทำได้ก็ได้
ยังไม่พอกินนะ
โดย
เบิ่งนี่
อ่ะ รอไปเรื่อยๆ ม่วนม่วนนำกันพี่น้องเอ้ยหาอยู่หากิน ตามภาษาคนบ้านเฮาเนาะเลาะหอย เลาะหวยเลาะห้อง นี่มันเป็นอันนี้เยื่องไปมันอาจสิตามตีมตามตีมอยู่ เออของไปถือกเลย ของ ของตัวแหงเลยตะไคร่ไอ้น้ำนี่นี่ ของตะไคร่บ่หรือว่า บ่แม่นเนาะมัน เออเบ็ดยาว ของลุงบ่หรือของไผ ของลุงบ่ลุง ของลุงถือกเลยพี่น้องของตะไคร่ก็ถือกเลยปู้ ผู้ตะไคร่ผู้ ของเคยหลาเด้สะ
ใช่มั้ยเดี๋ยวมาอีนี้
ของตะไคร่อันนี้ของลุงบ่ลุง ของลุงบ่นี่
ครับผม
เนี่ยถือกแล้วพี่น้องเออ คือคือแตงตะไคร่ก็ถือทั้งหน้าผู้
บอก
เบิ้นซองอีก
นาน
ป้าโต บ่ของเฮาคือบ่เบิ้นซอง ใครแน่ตัวนี้
อืมได้กว่าตอนนั้นนิดหน่อย
อืมขยับขึ้นมาเรื่อยๆพี่น้องมานมานมาน
ไอ้คือกว่าตอนนั้นนิดหน่อยเนี่ย
โดย
สู้ตะไคร่ไปได้แล้วกิน
เอาเลยลุง
ทิ้งห่างแล้วเนี่ย
อ่า
เรา
เบียดที่สองเคยลื่นตั้งเยอะวะ เออในนี้เสียบบ่ได้เนาะ
ดูสิดูสิ
ทางเขาทะเวะเลย
ของเจ้านะ
เออ
ว้าโตถืออีกแล้ว ข้างขาวเพเวโล
เอาแบบนี้บ่ไม่คนตะไคร้
ของตะไคร้
โอ้ย ก็หมานแต่ผู้เดียวโอ้โหละเอียดเลย
หมอนครับกระปูนะลุง
ครับ
หรือกบ
ปู
ปูก็ใหญ่กบก็ใหญ่
ใช่แล้ว
โดยไป
กบก็ใหญ่ปูก็ใหญ่
อืมนั่นแหละมันจึงสมน้ำสมเนื้อ บัดของเฮาเพราะว่า ช่วยม้อยพี่น้องเอ้ย
ไม่คือเนี่ยขนาดของเขายังดูคือเลย เพราะแต่ว่าเขาใส่เห็นแต่เหยื่อจริงๆเลย
โดย
ไม่เห็นเบ็ดเนาะ
เออของเฮามันขั้นใหญ่โพดบ่ อย่ามาลุงเอ้ยไป
ไหนลงไป
นะ
จ้า
มันตะไคร้ก็ถืออีกเลยนะ
เขาตะไคร้บ่
เออ
โอ้ย
โอ้ยอมเลย อ่ะ
ข้างโค้งเลยนะ
ของลุงก็ถือพี่น้อง ของเขยหล่าอยากลอยกว่าหมู่มาแล้ว มันก็ได้สองโตยังบ่เห็นเพิ่น
ของไทยใหญ่กว่าของเราอีก
เออ
ดูนี่
มันเป็นหยังเขาแต่เฮาถือนะ
ของเราทำไมไม่ได้ตัวน้อยๆน่ะ
<laughs>
ดูสิน่ะ ครึ่งต่อครึ่งของตะไคร้เลยนะ
เอ้ยเนาะ แนวใดเนาะ เบ็ดพลายกว่าบ่ลุง
มันก็หลายกว่า
<laughs>
ไม่คือเลยดูสิเนี่ยไม่ได้ตัวซ้ำกันเลย
ดู
กระปูหน้านี่เอาไหมล่ะ
บ่บ่
ไปเลย
ของ
โอ้อันนี้หลุดของผมนะ
แม่นบ่โอ้ย
ดูสินะ
ตัวใหญ่ลุงเอ้ยตัวนี้
ดูสินะอืม
โดย
นี่เป็นเชือกมันอยู่ข้างบนเลย
หลุดเลย อืมเสียดายเนาะลุง
ไม่ทันแล้ว
อันนี้ของผมบ่
ฮะ
อันนี้ของผมบ่
เออเชือกที่มันอยู่ข้างบนเลยนะ
โดย น่าสิของผมหรือของตะไคร่บ่เบียด ของตะไคร่บ่
แล้วคุณจะไปเอาของผม
ของลุงบ่
ครับ
ลุงจำได้บ่
อืม
โดยของลุงซะพี่น้องนี่ จำบ่ค่อยได้
ได้ตัวนี้นะที่ไหน
มันบ่แม่นเบ็ดสั่นเนาะนี่เนาะ
ครับ
โดย ตัวนั้นหลุดเสียดาย
ได้ตัวเดียวข้างเดียว
เอ้าบ่เป็นหยังใครก็บ่ได้ลุงเอ้ย กระซันตีตื่นแล้วเนาะ
ครับแล้วก็ใส่ตรงนี้ตัวอันนี้อันหนึ่งแล้วก็ตรงนี้อันหนึ่ง
โดย
ตัวใดตรงนั้นหลุดนะ
ได้จะได้พี่น้องบ่เป็นหยัง เดี๋ยวมันก็กลับมากิน ตัวที่สองบ่
ตัวใหญ่ที่เขาทำมันเดินเสียงดังขนาดนี้
ดู
ลงน้ำมาแล้วเหรอ
อ่ะ ของผมก็ถือเลย
ไอ้เหี้ยเราก็ยังได้อีก
นี่พี่น้อง ถือคือกันถือคือกันพี่น้องนี่
ทำไมของผมไม่โดนล่ะ ทำไมถึงรอดทำไมไม่จับมันดี
ไปเรื่อยๆพี่น้องไปย่างลุง ย่างเลย
เอาเราเดินก่อน
บ่ก็สลับกันสิลุงกับตะไคร่ย่างก่อนแล้วผมสิย่างนำหลังบ่ได้ผมสิเป็นคนขัดท้าย
มันยิ่งจะเดินยิ่งจะลึก
แต่ปีนี้กบมันยังบ่ทันใหญ่ปานใดเนาะ มันพ้นมาช้าพี่น้องเอ้ยกบยังบ่ทันใหญ่ปานใด
เดือนหนึ่งน้ำจะแห้งไหมเนี่ย
ๆไม่แห้ง
บ่แห้ง
ตรงน้ำมันน้อยกว่านี้ถึงจะใส่หน้าร้อนถึงจะใส่สนุกกว่านี้นะ
เลย
ก็ให้เขาเกี่ยวข้าวก่อนนะ มันถึงจะมาอยู่ตาม ห้วยที่เนี่ยเยอะ
โอ้ในหากก็ตอนนั้นเพราะว่าตามๆบัดนี้เฮาบ่รอด
โน่
นี่เรียบร้อยอีกแล้ว
ได้กู้อยู่แล้วเบ็ดนี่
บาทที่สองว่ะ
นอกตะไคร่ กู้เมื่อโลด คนเขาเจ้าหายิงหาเยื่องหลาย
เศร้ามันหนาว
ทันเลยว่าว่าค่อยๆไม่ทันมันอีกนะ
อะไร
ปูคาย
โอ้ จับขาแท้
โอ้ของผมเนี่ยฮะตอนนั้นตามๆเนาะรูด เออเกี่ยวเลย
ไปให้ไปเอาเพราะว่าบท
บ่ถือตอนนะ บัดนี้เพิ่นรูดเกี่ยวเลยเดียวไปนะ โอ้ น่าเสียดายยัง เออจับไปดูยันขามนี่
ขามมันแล้วนะ
มันมานี่ก็เลยเนาะคันยังเห็น
อะไรไป
โอ้ย หลุดพี่น้องเอ้ย เกี่ยวขั้นเลย นี่ นี่พี่น้องโอ้ยเสียดายเด้ ไฟถึงนะ อ๋อพี่น้อง เจ้าของไฟไปเบิ่งก่อนโอ้โหโหตัวใหญ่ตัวใหญ่ ไปย่างลุง
ผมไม่ได้ใส่เลยตรงนี้
โดยย่างไปเลย
นั่นก็ใส่ผมใส่ตรงนี้
เออน่าเออ ของผมนั่นแหล้ว โอ้ตัวใหญ่นี่นี่คือนะลุง มันอยู่ใต้กอไผ่นี่เอง
มีมีมี
มีมีอย่าพึ่งมี โอ้โหโอ้ยมีมี มีมี
เจ้า
เออคือเน่ตัวนี้ จัดเลยลุง <laughs> สายขุบ ตีตื่นขึ้นมาแล้ว เอาเลยลุง ไปเดี๋ยวผมตามดอก
ยังไงเราสู้ตะไคร้ไม่ได้
ยังยังกับใครเนี่ยไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยผู้บลุงโอ้
มันจะมีเนื้อ
ปูคายนี่มันสีตัวเปๆพี่น้องเอ้ยแต่ว่ามันตัวใหญ่นะลุงเนาะ
มีเนื้อกิน
ดู
รุ่นเนี่ยใหญ่กว่าเนี่ยที่ขายที่ตลาดดงเมื่อวาน
แม่น ผู้ตะไคร้ก็เอาเลย ปูคายพี่น้องเอาหมดนะก็ปูคายก็ได้ กบก็ได้ ว่าแต่มันได้
ใส่มา
โอ้
เอามานี่ตะไคร้ก็ไม่เอาหรอกผมจะเอาไปป่นเองก็ตะไคร้ก็ได้กินแล้ว
แก เอาแล้วคืนนี้บ่
เอาผมก็เอา
อือ
เอาแล้วคืนนี้บ่
เอามาคืนแล้วยี่
อันนี้ดิเอากระปูนา
ยี่สิบกว่าตัวแล้วนะ ผมยังไม่ได้ฉันเลยนี่ไงมัน
แม่นบ่ลุง
อืม
เออเริ่มเห็นแล้วคันเฮาย่างช้าก็เห็นอยู่ ได้ไหมลุงอุ้ยสวย มีแต่โตพอดีงามงามพี่น้องเอ้ย
แต่เสียอย่างเดียวแล้วมันมันงับเก็บตัวไป
นี่พี่น้องถืออีกแล้ว พอไก่ทอง
ไหนอะ
นี่
ครบเหรอ
อบๆเลย พี่เฮาแยกมาทั้งพี่เฮาไป
โอ้โหที่ที่เลย
พี่น้องเอ้ย เป็นร่อง พอไก่น้อยอะลีบ่าวไข่อะลีของเพิ่นน่ะถือหอกกระปุกไข่
อืม
พูด ปุ้ย ไอ้เพิ่นได้มาจับเอากับผู้ค่ายก็ได้ผู้ผู้ อยากไปกับบ่ยอม ยังสิขีบเอาเหยื่อไปนำ อ้าตัว
จะไปก็เสียดายอ่ะ
เออนี่ อยากไปกับบ่ยอมไปนะให้เพิ่นมาเอา ไปจัดการ ผู้มัน
คนอะไรทำไมหมานแหงแท้
ต้องข้ออย่างนี้เนี่ย เหมือนสิ่งดู
นี่มันกระโดดเข้าตรงนี้เหรอเกีย นี่มันกระโดดเข้าในซอกตรงชุบเลยในป่า เอาลงมาส่องดูสิมันในป่าแล้วเพราะมันอยู่ใต้ใบตองนี่
เอามามัดรับ
มันกระโดดเข้าในใบตองเนี่ยชุบเลย
ในนี้ลุง
ครับมันนี่แหละ
เขาเจ้าเฮ็ดหยังอันนี้เนาะ
ฮะ
เขาเจ้าเฮ็ดหยัง
ที่เขาทำใส่ตรงใส่อะไรหรือเปล่า
ใส่ปลาบ่
นี่มันกระโดดเข้าตรงในนี่แหละ
สองโตบ่ลุง
อืม
ตัวใหญ่ไหม
จะได้อยู่ สองสองนิ้วน่ะ
อืม
ได้อยู่เมื่อกี้นะตกขนาดกลางอ่ะ
ลันโลด
ลงน้ำลงง้างนะ
ผมกระโดดเห็นมันกระโดดเข้ามาในข้างในนี่
เขย่าดิ
มันสิออกให้อยู่บ่
นี่กระโดดเข้ามาข้างในนี่แหละเจ๊ ตรงนี้ตรงนี้ ฮะ
ปะปะปะมันบ่ออกดอก
เดินลงน้ำ
บอก
โอ้ยทำไมไม่โดน พวกคุณทำอะไรอยู่
หมดแล้วพี่น้องในบ้านเลย สิไปทางใดบัดนี้
เลาะลงหลุมอยู่แล้ว
กับผู้ค่ายเราลุ่มเนาะ ไป
ไม่ร่อนไม่ร่อนเลย เราจะได้จับไว้อันสุดท้ายตรงนี้ตรงข้างกับตะไคร้
นี่พี่น้องของเราเปิดดูลุงเปิดให้เบิ่งดูลุง
จะเอ๋เราหักขาคนตะไคร้ก็ไม่ได้หักขาที่ไหน
เออ
อะไร
กบมา
ใส่ลุง
เอ้ยเอ้ยเอ้ยคืออยู่เอา
โอ้ยพอได้กินอยู่
พอได้กินไหม
สองคนพี่น้องเอ้ยกระปูค่ายนี่กระปูค่ายนี่สามเนาะ
ครับ
กระปูค่ายนี่ตะไคร้เพิ่นบ่ได้เอานี่ได้หลายเติบอยู่กระปูค่ายก็เป็นประมาณสิบโอ้ได้ปนเลยลุงเอ้ย
นี่ พอได้ปนไหม เนาะนี่มันขึ้นมาอยู่ข้างบนดิเดี๋ยวยาวก่อน
โดย นี่โอ้ได้ปนได้ปนนี่พี่น้อง
นี่
ปูค่ายมันสิแซ่บขนาดเด้อยามนี่มัน
อืม
อ่ะถือไปก่อนลุงแป๊บนึงเดี๋ยวผมเอา
ได้
ไปเบิ่งของเบาไข่ก่อนพี่น้องใช้ โอ้สมพอเอาของใหญ่มาลีเนาะเมื่อละเบ็ดนะ
เขารู้นะว่าหมาน่ะ
ใหญ่มองบ่ อ่าใหญ่ใหญ่ เดี๋ยวเบิ่ง
ต้องมันต้องมาขึ้นในนี่แหละ
<laughs> โอ้น้ำเลิกขนาดเลย
เขารู้ว่าตัวเอง เขารู้ว่าตัวเองหมาเนี่ยที่เอาข้องใหญ่มาเลย
เออห้าสองคนยังเอาของน้อย
อืม
ขากลับขึ้นมามันต้องต้วมต้วมต้วมแน่นอน
เออ มันต้องเรียบร้อยบ่
นี่
ปักขามไปก่อนก็ได้
กลับนั่นมาแล้ว
นี่บ่ ใช่ใช่เบิ่งก่อน ใครนี่บ่โดดน้ำบ่นี่
โอ้ยทั้งโดดทั้งกระปูทั้ง
ไปไปเปลี่ยนเปลี่ยนก่อนพี่น้องเดี๋ยวมันไป ไปลุงย่างเลย
ดูขึ้นมาเกือบเต็มบุ๊บแล้วนะตะไคร้เรา
กบตัวใหญ่ได้ของเพิ่นแล้วก็ได้หลายกว่าเฮานี่
เนาะ เขาไม้เขาแซงเราตั้งแต่สองสามไม้แรกแล้ว
โอ้ยเขานำมาตั้งแต่เริ่มแรก
อืม
ขากลับเฮายังมีรุ่นขากลับพี่น้องเลย
ของเขาได้ทั้งปูได้ทั้งงู ทั้งกบ
<laughs> ถือทุกอย่าง
ทุกทุกอย่างหมาน่ะคนหมาน่ะ
<laughs> เฮามาใส่กบถือแต่กบ
ใช่โอ้เอ็ง
เพิ่นถือทุกอย่าง
แต่นี่คือด้วยเนาะ เนี่ยนะไม่ใช่กบนะ กบยังอ่ะกบข้าวบ่
ชิโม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 
ฮะ พี่โมบ่ โอ้น่าสายอยู่เนี่ย เขาเนี่ยเขาเนี่ย
ใส่เบิ่ง
นี่ชาใส่เขาเนี่ย
โอ้ยมันคือหมดนั่นแหละลุงเอ้ยใส่ก็ได้
อยู่
แต่บัดแล้วแล้วมันบ่คือนะ
อยู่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 อย่าตายอย่าตายอย่าตาย
ไหนดูหมาน
โอ้ของเพิ่นน่ะมีแต่ตัวใหญ่ลุง
นั่นแหละผมมีตัวใหญ่
โอ้ บัด คักๆๆไป
กิโลมั้งกิโลกว่าน่ะ
เออได้แล้ว
ไม่ถึง
ขั้นต่ำนะ
ปะปะ เลาะไปพี่เรื่อยๆพี่น้องเอ้ยนี่แหละ
ไหน
สักหน่อยยังกลับขึ้นมายามเบ็ดกู้เบ็ดเมื่อเลย
นี่ เดี๋ยวต้องมา
โอ้ยคือสมว่าลุงเอ้ย โตนมักใหญ่เลย
เดี๋ยวจม
ไหน
โตนได้นี่
น่ะผมว่าแล้วว่ามันคือ
อยู่ป่า
อยู่ป่า คลิปนี้ก็ลาก่อนพี่น้องขอบคุณขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม
โอ้ลงไปทั้งลุมแห่งคือเลย
ตอนนี้มันไม่ค่อยมีใครใส่เนาะ
พบกันใหม่คลิปหน้าสบายด
ลงไปเรื่อยๆแห้งหกลงไปเรื่อยๆนะ
ี
เออมารกอ่ะ